ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวว่าวนะครับ ก็จะพามาดูลานนะครับของน้องเบียร์นะครับ
เทียบกับไม้คิวไปเลย
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเทียบกับไม้คิวนะครับ ว่าหนาไม่หนาครับนี่ครับ ดูครับ ตัวนี้นะครับเหมาะในการทำว่าวแอกยักษ์มากนะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณ สามเมตรยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยชุดนี้นะครับ อันนี้คือตัดตัดปลายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ชุดนี้ ยังไม่ได้ตัดปลายนะตัวนี้ น่าจะยาวประมาณสามเมตรเอ่อสามเมตรแปดสิบนะครับ
แปดสิบ
ตัวนี้ครับ
มีได้เศษแล้ว
จากที่ผม ใช้ลานมานะครับ ก็ยังไม่มีเจ้าไหนนะครับ ที่ ตัดลานมาขายแล้วได้ยาวๆอย่างเงี้ยครับมีแต่น้องเบียร์นะครับ ที่เห็นเพราะ ผมยังตัดเก็บไว้อยู่นะประมาณห้าเมตรยังมีนะยาวห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดให้ชมนะครับ อันนี้กำลังดองไว้อยู่
หมกก่อน
<laughs> หมกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็สามเมตรยี่สิบนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ใครอยากจะลองทำว่าวแอกยักษ์ดูนะครับ จากไม้ลานนะครับ ตัวนี้
อาที่เราซ่อม
สามเมตรยี่สิบก็ถ้าทำว่าวยักษ์ประมาณหกเมตรสี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ได้ครับเจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดเมตรอาจจะปะปีกอาจจะปลายปีกอาจจะอ่อนไปนิดหนึ่งนะครับ
ของฝากครับ
นี่ครับ ดูครับนี่ ใครสนใจก็ สั่งและออเดอร์ได้นะครับนี่ครับ อย่างนี้หรือว่าจะออเดอร์น้องแมวไปด้วยก็ได้ครับเนี่ย
แถมไม้แถมแมวครับ
แถมแมวด้วยนะครับดูครับเศษสั้นก็มีนะครับ
ของฝากครับของฝาก
อันนี้ก็ทำเป็นตอกสันหนูก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ก็กำลังน้องก็กำลังวัดตัดนะครับนี่ครับ ก็เสียดายนะครับ จริงไม่อยากให้ตัดนะครับ ให้อยากไว้ยาวๆใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าบางทีก็
มันส่งไม่ได้
ลูกค้า สั่งหลายขนาดเนาะ แล้วก็ ส่งไม่ได้ครับ นี่ครับก็ ผ้าที่เอามาฝากน้องเบียร์เนาะ ผ้าร่มตัวนี้ก็เหมาะกับการ
สวย
วาดลายนะครับ ตัวนี้ก็ สิบหลาก็ประมาณน่าจะเก้าเมตรนะครับเก้าเมตรกว่าๆนะครับ
โอ้โหอ่องตรงเก้าเก้าเมตรไปหนาไปแล้วมั้ง
อันนี้น่าจะสิบหลานะครับน่าจะเก้าเมตรกว่าๆนะครับ
ทำว่าเก้าเมตร
ทั้งหมดนี้นะผ้าผ้าร่มชุดนี้นะ
สีโคตรแจ่ม
นะครับ สีนี้ผมชอบมากนะครับ ไปวาดลายสวยดีนะครับ ด้านหน้าอีกลายหนึ่งด้านหลังจะเป็นลายเนี่ยสวยมากครับ เวลาโดนแสง เดี๋ยวมีอีกสีหนึ่งที่ใช้ชอบใช้จะเป็นสีชมพูนะครับ
สีชมพูก็สวยนะมันของใช่ผม
สองสีที่ผมชอบใช้นะ แล้วก็อีกที่หนึ่งสามสีนะครับสีเหลือง
ใช่ใช่
สีสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ